ป่วยติดเตียงของตำบลบ้านแปะ
พร้อมด้วยผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านแปะทั้งสองเขต
จัดตั้งให้มีชมรมผู้พิการและจัดจ้างผู้ดูแลผู้ช่วยเหลือ
กา เบอร์ 1ถึง 6 ยกทีม กาเบอร์ 1ถึง6ยกทีม
ดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้
เลือกนายก กา เทศบาลทั้งสองเขต
ส่งเสริมทุนผู้พิการให้ผู้พิการได้มีงานทำตามศักยภาพ
14 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาใสตรวจสอบได้และประชาชนมีส่วนร่วมโปรดเลือก
พี่น้องบ้านวังตวง มาหลายสมัยแล้วนะครับ แม้จะบ่มีตำแหน่งทางการเมืองก็ยังเข้ามาดูแลพอกอย เพราะฉะนั้นฝากที่ปรึกษาท่านสุ
แล้วก็อีกประการหนึ่งที่ว่า เรื่องที่ว่าการที่เอาการเมืองใหญ่หรือเอาเรื่องอื่นมาครอบงำในท้องถิ่นเราเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลย เพราะมันจะทำให้การทำงาน ใดๆเนี่ย มันจะต้องเหมือนกับ ไอหุ่นเชิดมา ซึ่งมันจะทำอะไรมันก็ต้องฟังข้างบนเพียงเดียว แต่ไม่ได้ฟังชาวบ้านไง นี่คือในมุมมองของผมเลยเป็นอย่างนี้จริงๆ
นี่ก็คือ มันเป็นปากท้องของชาวบ้านเนาะในเมืองท้องถิ่นนี่ก็คือ ที่ผ่านๆมาก็คือหมายถึงว่านายกคนเดิมเปิ้ลก็ทำดีที่สุดแล้วจ้ะ หมายถึงว่านายกคนเดิมเปิ้ลก็ทำให้ในท้องถิ่นเนี่ยเจริญดีขึ้น ในกลุ่มในนามแม่บ้าน ในนามประชาชนทุกๆหมู่บ้านเปิ้ลก็ทำให้ดีที่สุดแล้วจ้ะนายกคนนี้ รู้สึกว่าดี แม้แต่ออมวันละบาท เปิ้ลก็สนับสนุนโครงการของแม่บ้านมีงานอะไรอย่างทุกอย่างเปิ้ลก็สนับสนุนมาให้ตลอดเลยเจ้า
ครับต่างคนต่างหาพอเลือกเสร็จเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้คือความสำคัญมันจะเลือกแล้วมาแตกแยกกัน ตรงเนี้ยจะเป็น ปัจจัยที่บั่นทอนทำให้การเมืองท้องถิ่น บัดเจริญก้าวหน้า มันมีการ develop เลย มันมีการ improve เลย เลือกเสร็จมาเป็นศัตรูกันมันบ่ถูกต้องครับ จริง ๆ ผมอยากว่าเลือกแล้วเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ตอนเป่านกหวีดปี๊ดนี่คือแข่งกันเหมือนฟุตบอลเหมือนกีฬาครับแข่งเสร็จ คือต้องปิ๊กมา กรรมการเป่าหมดเวลาแล้ววันที่28เนี่ยโอเคคิงได้ก็ดีใจช่วยคิงไปห้าไปได้ห้าก็เป็น คนในหมู่บ้านไปไผมีสติปัญญาอย่างเอามาช่วยกัน พัฒนาบ้านเมืองเพื่อเกิดการ improve the development.